วันนี้ YouTube Music มีการปรับปรุงที่น่าสนใจ พวกเขากำลังทดลองใช้ AI Host ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่จะเปลี่ยนวิธีการฟังเพลงของคุณอย่างมาก คุณจะได้ฟังเพลงและฟังเรื่องราวต่างๆ จากโฮสต์ AI ที่เหมือนกับการมีเพื่อนมานั่งคุยในขณะที่ฟังเพลง นี่คือการพัฒนาที่น่าติดตามหลังจาก Spotify ที่เปิดตัว AI DJ มาแล้วทำให้การฟังเพลงมีชีวิตชีวา และสนุกยิ่งขึ้นด้วยการเล่าเรื่องราวและข้อมูลเกี่ยวกับศิลปิน และเพลงฟีเจอร์ใหม่ของ YouTube Music จึงเป็นการตอบโต้ที่น่าสนใจ AI Host เป็นการพัฒนาต่อจากการทดลอง AI Conversation Radio ที่เคยเปิดตัวไปแล้ว ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้สามารถสั่งการเล่าเพลงและฟังเรื่องราวตามความต้องการได้ แต่คราวนี้ AI Host จะเป็นการสนทนาที่เหมือนกับมีเพื่อนคุยกันอย่างแท้จริง แต่ทราบหรือไม่ว่าฟีเจอร์นี้ยังไม่มีให้ทุกคนได้ใช้งานยังจำกัดเฉพาะผู้ใช้ในสหรัฐจำนวนหนึ่งเท่านั้น และยังไม่จำเป็นต้องเป็นสมาชิกแบบพรีเมียมก็สามารถลองใช้ได้อาจจะเป็นการทดสอบก่อนจะเปิดตัวให้ทุกคนใช้งานก็ได้ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนา AI อย่างอื่น ๆ อีกมากมายในแพลตฟอร์มหลักของ YouTube เช่น Gen AI สำหรับสร้าง Shorts AI Carousel สำหรับค้นหาและแนะนำคอนเทนต์ แต่ในเวลาเดียวกันก็มีการควบคุมเนื้อหา AI Slop ที่ไม่ใช่ของจริงและผลิตซ้ำ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจในการพัฒนา AI ในอนาคต และนี่คือสิ่งที่ทำให้ YouTube Music กับ YouTube Premium กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว การเพิ่มคุณภาพและความสามารถใหม่ๆ ทำให้มันกลายเป็นแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากขึ้นอย่างไรก็ตามการพัฒนา AI ก็ยังมีข้อจำกัดและความต้องการในการปรับปรุงต่อไป คุณคิดว่าฟีเจอร์ AI Host จะเปลี่ยนวิธีการฟังเพลงของคุณไหม คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการพัฒนา AI ในแพลตฟอร์มเหล่านี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนโพสต์แรกนะ